ปกติ ของกิจกรรมในพุทธศาสนาล่ะ เราก็พยายามมาละศึกษา เรียนรู้กันเข้ามาอยู่วัด คนก็เอาใส่ช่วงนี้ละกระตุ้นการเรียนรู้ธรรมะ เข้าวัดเข้าว่า ศึกษา เอาบุญกุศลแน่ เอาการปัญญาแน่ละ สะสมไปแล้วแต่ แต่ละคนที่จะ เรียนรู้ให้เกิดประโยชน์ได้ส่ำใด ชีวิตมันก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ในชีวิตนี่แหละ เรียนรู้อย่างก็ให้มันได้ประโยชน์ทางโลกอะ ให้มันได้ ประโยชน์ ให้ได้วิชาในการประกอบ การเลี้ยงชีพ ให้อยู่ได้ ให้สะดวกสบายในทางขันธ์ ในทางธรรมก็อาศัย การเรียนรู้ สังขารเรียนรู้ชีวิตที่ต้องดับสิ้นไปนี่แหละ อยู่กับชีวิตที่ต้องเสื่อมไปแนวใดบ่ทุกข์ มันก็ต้องอาศัยทั้งการอยู่ และก็การศึกษา จังจังถือว่า ได้ได้ โอกาสนะได้โอกาสได้ศึกษาชีวิตได้โอกาสได้เป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ หาโอกาสได้ยาก เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็หา สิ่งที่จะมาทำให้เรานี่เกิด ความเข้าใจในธรรมะแล้วก็บ่ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้ยาก มันก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยคือบุญกุศล บุญเก่า อุปนิสัยเคยสะสมมา มาต่อกันไปเรื่อยๆเพิ่นว่าต่อยอดต่อ ปัญญาไปปัญญามันยังน้อยอยู่มันก็เลยยังทุกข์อยู่ ศรัทธามันก็ยังน้อยอินทรีย์อ่อนอยู่ล่ะอินทรีย์ยังบ่แก่ มันก็เลย บ่ค่อยเต็มที่ใน ในความเชื่อแม้แต่ความเชื่อในบุญบางคนก็ยัง อ่อนนะ <laughs> มันสิได้อีหลีอยู่บ่บุญ เฮ็ดบาปเฮ็ดบุญมันได้อยู่บ่ มีบ่ศาสนา สวรรค์นรกมีอยู่บ่มันคือนี่แหละคือยังอ่อนนะถ้ามีความเข้าใจในธรรมะแล้วก็ สิแก้แก้ก็หมายถึงว่าเชื่อเลยเชื่อก็ไม่แม่นว่าเชื่อแบบงมงายนะเชื่อแบบมีปัญญานะ เชื่อแบบอาศัยเหตุผลอาศัย การพิจารณา เอิ้นว่า ศรัทธาญาณสัมปยุตอาศัย ความเชื่อโดยอาศัยการมีเหตุมีผลโดยปัญญา บ่แม่นเพ้อเว้าหยังก็เชื่อไปหมด มาว่าโอ้พระพุทธเจ้าดลบันดาลให้เฮาได้อีหลีเด้อมากราบมาไหว้อ้อนบ่อนก็เชื่อไปโลดนะนะ <laughs> นี่เชื่อแบบบ่ใครควรพิจารณา มันสามารถ ช่วยเฮาได้ได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเฮาได้ได้เนี่ยนะเชื่อแบบนี้ได้พิจารณามันก็เลยนี่แหละ บ่ใครควรมันก็เลย หัวปักหัวปั๊มมันนะเชื่อแบบ เมาหั่นล่ะ บ่ใช่อาศัย เหตุผลนั้นพุทธศาสนาอาศัยความมีเหตุมีผล อยู่เหนือศึกษาไปมันก็สิอยู่เหนือเหตุเหนือผลนี้ได้บัดนี้ <laughs> แต่ก็เบื้องต้นก็อาศัยเหตุอาศัยผลแม่นบ่ เอ่อเหตุปัจจัยที่เฮาเกิดมาเนี่ยเรื่องของกรรม บัดนี้ทางนิพพานบัด คือทำลายเหตุนั่นล่ะทางนิพพานมันก็เลยบ่มีเหตุมีผลเหนือเหตุเหนือผล เหนือบุญเหนือบาปไปเหนือดีเหนือชั่วเหนือสุขเหนือทุกข์ บ่มีกูมาสุขมาทุกข์นะมีกูทำบุญทำบาปหยังดอก เออมันบ่มีตัวตน อันนี้ก็ต้องอาศัยนี่แหละศึกษานี่แหละมันสิอยู่เหนือเหตุเหนือผลได้แต่เบื้องต้นก็ต้องมาอาศัยเหตุอาศัยผล เหตุปัจจัยอย่างน้อคือยังเกิดเป็นมนุษย์อยู่เหตุปัจจัยอย่างน้อยังคือยังเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นเศรษฐีอยู่ อ๋อมันยังยึดยังมีกรรมยังมีตัวตน ยังมีอวิชชายังมีความโง่ มันก็เลยหลงว่ามีตัวตนอยู่ ทีนี้ถ้าสิไปนิพพานก็คือการทำลายตัวตนทำลายความเป็นเฮาที่จะ ยึดในสิ่งต่างๆนั่นแหละทำลาย ความโง่หลงทำลายตัวกรรมนะตัวกรรมคือตัวไปยึด มันกรรมเห็นเนาะมันก็ยึดเอาไว้แหละมันบ่เบะ นั่นแหละการกระทำ พร้อมด้วยเจตนาที่เขาไปยึดบ่ว่าบุญบ่ว่าบาปบ่ว่าสุขบ่ว่าทุกข์ ยังมีตัวยึดอยู่ ก็คือตัวกิเลสตัวโง่หั่นล่ะ พุทธเจ้าจึงมาคลายความ ยึด อาศัยคลายความยึดในใด ความยึดมั่นถือมั่นนี่อาศัยหยัง ก็อาศัยความทุกข์นั่นล่ะสอน <laughs> เออเพื่อ บ่อาศัยความทุกข์สอนมันก็นั่นล่ะมันก็บ่เห็นแล้วว่า มันมันมันต้องยึดนะนะเห็นบ่ บ่อาศัยว่าทุกข์นี่มันเกิดจากความยึด สุขก็คือกันนั่นน่ะ แต่ว่าแต่ว่าสิปัญญาเนี่ยความหมายของปัญญาสิเกิดได้จากการเรียนรู้ทุกข์ บ่สามารถเรียนรู้จากสุขได้เพราะว่าสุขมันละเพลิน มีความสุขกับโลกมีความสุขกับรูปเสียงกลิ่นรส มันบ่ได้เห็นเนาะมันบ่ได้เห็นทุกข์นั่นล่ะมันได้เห็นแต่ว่ามันมันบ่ควรยึดนะนะ กลับกลายเป็นความหลง มันกลายเป็นความเพลินไปเพราะว่าเจ้าของมัน มันมีตัวเสพอยู่ในจิตนะนะมีความหลง นั้นคนที่พ้นทุกข์เนี่ย คนที่พ้นสุข ก็ต้องมาอาศัยเรียนรู้ทุกข์พุทธเจ้าจึงสอนทุกข์ เห็นบ่ ว่าที่จริงแล้วทุกคนมันเป็นทุกข์มันบ่แม่นดอกสุขนะ เฮามาหลง ทุกข์ลดลงเฮาว่าสุข ซึ่งเฮานี่บ่ได้เห็นดอกแม่นบ่ บ่ได้ศึกษามันก็บ่ได้เห็นแหละบ่ได้เรียนรู้พิจารณาก็บ่เห็นอีก เอามาเว้าให้ฟังก็ว่า สอนแต่ทุกข์ก็โอ้ยบ่จะเรียนทุกข์ดอก เพราะบ่จะทุกข์นะ <laughs> อย่าเรียนแต่สุขเฮ็ดแนวใดจังสิสุขมาวัดก็เว้าแน่แนวทางที่เป็นสุข โอ้แนวทางเป็นสุขก็พ้นจากทุกข์นี่แหละพ้นจากทุกข์ พ้นจากสุขคือนิพพาน ทีนี้ให้พ้นจากสุขมันไม่เอา เออ บ่ได้ต้องเอาสุข เอาว่าเฮ็ดบุญเนี่ยเอาบุญก็บ่ได้อย่าเอาบุญ นี่มันก็เลยยะเนี่ยนี่แหละ สิสอนให้เป็นนิพพานไป ยังมาติดบุญติดสุข คนมันก็เลยมันปัญญามัน แบบบ่เข้าถึงนะชั้นสูงนะถึงคันกบสอนกับคนมีปัญญาก็มีแม่นบ่คนเขาจะพ้นทุกข์ก็มี เออคนบ่ติดบุญติดสุขก็ติดไป คนบ่ ติดสุขติดบุญก็คือขั้นคือหนทางนิพพานเขาก็มีคนมีปัญญาเขาบ่จะมาเกิดอีกก็มี งั้นก็พุทธเจ้าเพิ่นจังเออ มันก็ไม่ได้ เนี่ยปฏิเสธหรอกว่าเออทำดีได้ดี แต่มันเป็นเรื่องของสัตว์โลกเป็นเรื่องของกรรม แต่พ้นเพิ่นตามสโลมาเนี่ยเพิ่นมาสอนให้เฮาพ้นทุกข์ เออเพื่อบ่มาทางนี้ก็เออก็ ไปตามทางที่เป็นความสุขไปแหละ แต่แก่นของพุทธศาสนาก็คืออริยสัจสี่เรียนรู้อุปทานขันธ์ ไม่งั้นมาปิดบังไว้บ่แม่นสิมาบ่บ่เดียว เออจักเว้าหยังจักเทศหยังบ่เข้าใจ <laughs> เอ้าเป็นหยังบ่เข้าใจ เอาความบ่จริงมาบ่เดี๋ยวบ่หรือเอาสิ่งที่บ่สามารถเข้าใจได้มาบ่เดี๋ยวบ่ พระเจ้าเพิ่นก็สิ่งเอาความจริงมาบ่เอาสิ่งที่สามารถรู้ได้แหละมาบ่ สิมาเว้าแบบ หลายบาไปคนฟังบ่เข้าใจนั่นนี่บ่คนฟังเข้าใจก็มีคนฟังบ่เข้าใจก็มีผู้ฉลาดผู้โง่ก็มี ผู้ฟังบ่เข้าใจก็ก็นั่นล่ะมันบ่รู้จักเรียนรู้พิจารณาก็บ่เข้าใจแหละ โง่ล่ะ คือเฮาเว้าล่ะว่าสอบบ่ผ่านก็สอบตก ให้เรียนรู้ตัวตนบ่แม่นเฮาก็ บ่เข้าใจก็ยังยึดว่าตัวตนอยู่ก็ก็นั่นแหละ ก็ยังบ่มีปัญญาก็ยังทุกข์ ยังยึดอยู่ พุทธเจ้าสอนให้เรียนรู้ตัวตนคือบ่แม่นตัวเฮากายใจบ่แม่นเฮา เรียนให้มันจบเรียนให้มันผ่านสอบให้มันผ่านตรงนี้มันก็บ่ทุกข์ ผู้บ่เรียนผู้บ่ศึกษาผู้บ่ทำความเข้าใจ มันก็ยึดตัวตนคือเก่าก็ยังทุกข์คือเก่า ก็บ่เข้าใจในคำสอนคำเทศที่สอนให้พ้นทุกข์ นะก็เป็นธรรมดาเห็นบ่ นี่แหละจังว่าสิ่งที่มีค่าในพุทธศาสนาเปรียบเสมือน เงินทองนี่ก็แม่นบ่ เปรียบเสมือนเพชรเพชรที่มีค่าที่สุดแม่นบ่ในโลกเขา อืม มันก็ต้องมีค่ามีมูลค่าที่ยิ่งใหญ่ก็คือ เอ่อ นิพพานมีค่าสำหรับสัตว์โลกที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นสิ่งที่เอามามอบให้กันก็คือธรรมะพ้นทุกข์คือสิ่งที่มีค่าที่สุด เนี่ยพระประสงค์องค์ข้าเจ้าอย่างเบาะแนวทางที่มีค่าให้เฮา มีแม้นมาเบาะทางไปสวรรค์ก็แม่นอยู่ดอก มันสิเว้าเปรียบกับเสมือนขามันก็มีขาอยู่แต่ว่ามันมีขาน้อย เวียนว่ายตายเกิดอยู่มันก็ยังทุกข์อยู่ สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือทางนิพพานนี่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จึงพยายามมาอธิบายความทุกข์ให้ฟัง อธิบายเหตุปัจจัยที่เราเป็นทุกข์ นะแล้วก็ความพ้นทุกข์มันมีคือนิโรธอันนั้นแหละนิพพาน แนวทางปฏิบัติก็เอาฟังให้เข้าใจให้เกิดสัมมาทิฏฐิเกิดความเห็นที่ถูกต้อง เกิดความเข้าใจในสังขาร เห็นทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยง บ่สามารถบังคับบัญชาอย่างได้เป็นอนัตตาเนี่ย พิจารณาไปมันก็จะเห็นความเห็นเจ้าของนั่นแหละว่ามันเห็นผิด มันก็เลยเป็นทุกข์ แก้ความเห็นเจ้าของแค่นั้นใช้ปัญญาพิจารณาตาม ความรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า เพิ่นพยายามอธิบายธรรมะก็เพื่อให้เฮาเนี่ยมีมุมมองนั้นมาในทางธรรม มองให้มันเห็นธรรมมองให้มันเกิด ปัญญาว่าอย่าไปปรุงแต่งกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เจ้าของเป็นทุกข์ มันอยู่มันปัญญามันก็ไปปรุงแต่งแล้วก็กูก็เสียกับสิ่งนั้นสิ่งนี้กูก็เป็นทุกข์ ก็นี่แหละมันโง่ก็นี่แหละบ่เข้าใจในธรรม เอาพิษเอาเถอะกันอยู่ตาควางเสื้อเดียวอยู่อันนี้แหละมันโง่แต่ละคนก็ เขาไม่เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ก็ว่าเขาไม่ดี เบิ่งใจเจ้าของแหละ เนี่ยผู้นั้นผู้นี้มีดีก็เรื่องของเขาไปแหละเขาจะตกนรกเขาเฮ็ดไม่ดีเฮ็ดเบียดเบียน นะสร้าง กรรมให้ผู้อื่น อย่างคนเนี่ยมันเสียอยู่แล้วคนมีกิเลสแม่นบ่สิเฮ็ดดีส่ำใดเขาก็ปรุงแต่งเฮาว่าไม่ดีอยู่แล้วถ้าเขาบ่พอใจ ถ้าเขาพอใจก็ปรุงแต่งว่าดี มันเป็นลักษณะที่ยึด ธรรมะนี่ไม่ได้มาสอนให้ยึดดียึดโทษยึดสุขยึดทุกข์ ให้เข้าใจในสิ่งปรากฏว่าอย่าไปหาเรื่องให้สักแต่ว่าเนี่ย สิ่งต่างๆที่ปรากฏนะ ให้เฮาเห็นว่ามันเป็นธรรมะ อย่าไปปรุงแต่งให้มันมีอหย่างมีฤทธิ์มีเดชให้เฮาได้หลงดอก สิ่งอย่างที่ มีฤทธิ์มีเดชก็ย้อนมันฤทธิ์มีเดชก็ย้อนมีกูหั่นล่ะแม่นบ่ บุญยึดฤทธิ์ก็ฤทธิ์ก็ใส่บุญที่มาเฮาได้เข้ามาเกิดบุญก็บุญกรรมไป บาปยึดฤทธิ์คือกันนั่นแหละ บาปกรรมกันมันก็มีฤทธิ์ให้เฮาเป็นทุกข์คือกัน บุญก็มีฤทธิ์ให้เฮาเป็นสุข ก็กรรมให้เนาะเอออีหยังสิศักดิ์สิทธิ์ต่อกรรม มันไผสิเฮ็ดดลบันดาลให้เฮา กรรมนี่แหละศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนั่นล่ะ นี่แม้นว่าผู้ใดผู้ดลบันดาลเฮ็ดได้ สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนั่นแหละมันดลบันดาลให้เจ้าของได้รับผลก็คือวิบากกรรม เฮ็ดดีก็ได้ดีเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วเนี่ย หว่านพืชเช่นไรก็ย่อมได้ผลเช่นนั้นแหละ สิไปปลูกต้นมะกล้วยให้มันได้มาหุ่งมันก็ไม่แม่นล่ะมันก็ได้ผลแบบ กล้วยออกมาเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่วออกมา ผลที่เจ้าของเฮ็ดก็ทุกข์เฮ็ดดีผลที่เจ้าของดีก็สบายใจมีความสุข อันนี้ก็เป็นผู้ที่ผู้ปฏิบัติ รู้ได้เฉพาะตนเจ้าของนั่นแหละก็เลือกเอาแหละเฮ็ดในใดมันจังบ่ทุกข์ในใจเจ้าของ แนวทางใดล่ะพระพุทธเจ้าก็มาชี้แนวทางให้ซื่อๆแต่ว่าความสุขมันก็คือสังขารความทุกข์คือสังขารเห็นบ่ มันก็พยายามชี้ให้เห็นถึงการอย่าไปยึดในสังขารอย่าไปยึดในสิ่งปรุงแต่งอย่าไปหลงในความคิด คิดดีคิดไม่ดีมันก็คือสังขาร ให้อยู่ให้อยู่เหนือสังขารทีนี้ก็ต้องใช้การพิการพิจารณาด้วยปัญญา การเรียนรู้สังขารนั่นแหละ ว่ามันบ่แม่นตนบ่แม่นเฮา ทีนี้ก็อยู่นำกันแบบใดก็อยู่แบบบ่เบียดเบียนอยู่ในศีลก็นั่นแหละก็จังว่า คิดดีแต่เว้าดีทำดี แต่ปัญญามันก็สอนให้เฮานี่มีสติในการพิจารณาว่าอย่าไปยึด ในความคิดดีในความเว้าดีในการกระทำดี เพราะปัญญาสัมมาทิฏฐิตรงนี้สิสอนสิ ชี้ให้เฮาเห็นว่าเขาเข้าไปยึดในดีเออมันก็ยังมีตัวตนมันก็ยังมี กรรมมันก็ยังมีการเกิดอยู่มันก็ยังมีทุกข์อยู่ นี่มันสิไหลไปตามปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเออทุกข์เกิดเนี่ยวนอยู่เนี่ย ปฏิจจสมุปบาทก็แค่อันนี้แหละกรรมกิเลสกรรมวิบากอันนี้แหละเป็นเหตุนี่ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีแหละเพราะมีกูมันก็เลยมีกรรมเนี่ยเด้ <laughs> เอาย้อนง่ายๆเนี่ย มีความเป็นเฮาเนี่ยมันจึงมีสิ่งต่างๆนี่เนี่ยเฮานี่แหละเกิดขึ้นก่อน มันก็หยุดที่เฮานี่จบที่เฮาเนี่ย จบที่ความบ่มีตัวตนเนี่ยความทุกข์ทั้งหลายนะทำลายอวิชชาความเห็นผิดนี่ บ่ศึกษาเรียนรู้ บ่เห็นและเหตุของทุกข์ ยากโยสิเข้าใจแต่ก็ง่ายโยถ้าผู้เข้าใจก็บางคนก็เข้าใจง่ายก็มี เออบางคนบวชมาเป็นสิบ อยู่ฟังเทศน์หลวงพ่อมาเป็นสิบกว่าปีก็มีเข้าใจก็มี ยังไปหาอ้อนวอนยังไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไปหลงในพระ มีฤทธิ์มีเดชอยู่ยังบ่เข้าใจอยู่พระอรหันต์คือหยัง คือผู้บ่มีกิเลส บ่แม่นพระอรหันต์คือผู้มีฤทธิ์เดช <laughs> ไม่ได้แม่น อืม พระอรหันต์คือผู้บ่มีกิเลสและทุกคนก็เป็นพระอรหันต์ได้ก็เฮ็ดให้เจ้าของหมดกิเลสก็เป็นพระอรหันต์ได้ล่ะ มันเลยอยู่ไสพระอรหันต์ก็อยู่ในตัวตนเจ้าของนี่เด้ เราไปแสวงหาพระอรหันต์อยู่ไสล่ะพุทธเจ้ามาสอนให้เราเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดว่าหญิงชายว่าโยม มันได้แม้นอยู่ในพระอยู่ในพระ หรือพระปฏิบัติเข่งๆเนี่ยนั้นเป็นพระอรหันต์ไม่ได้แม้น มันอยู่ที่ใจที่บ่มีกิเลส เขาก็พิจารณาด้วย เหตุด้วยผลตัว มันก็มีพระอรหันต์มีฤทธิ์มีเดชกับพระอรหันต์สี่ประเภทนี่แม่นบ่ สุขวิปัสสโกนี่พระอรหันต์บ่มีฤทธิ์มีเดชก็มีคือกันบ่สามารถแสดงฤทธิ์เดชได้ก็มี มันหมดกิเลสแต่คุณสมบัติตรงนี้แหละคือพระอรหันต์แต่เรื่องฤทธิ์เรื่องเดชนี่เป็นผลพลอยได้ พุทธเจ้าบ่ได้สรรเสริญว่าไม่ได้ให้แสดงพร้อมฤทธิ์เดช มันสิเฮ็ดให้คนหลง เพราะว่าคนโง่มันหลายคนโง่บ่ฮู้จักดอกพระอรหันต์แปลว่าหยัง ขนาดสวดคู่มือก็ยังบ่ฮู้จัก อรหัง พระเป็นผู้ ไม่มีกิเลสก็ยังบ่ศึกษา ไหว้พระคู่มือแม่นบ่ เออขอนอบน้อมนะโมตัสสะก็ขึ้นคู่เถอคู่เถอไปเฮ็ดหยังก็ ขอนอบน้อมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสบ่ได้แม่นผู้มีฤทธิ์เดชนี่แม่นบ่ บ่ได้แม่นผู้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ไปวัดไปสิเลือก็ไปหาแต่มองมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สิดลบันดาลเนื้อเฮา ทำพิธีกรรมต่างๆมันหลงไปไม่ได้เข้าใจว่าเข้ามาวัดก็เพื่อมาศึกษาพระธรรมคำสอนเพื่อ ละกิเลสในใจเจ้าของเพื่อเจ้าของไป หมดทุกข์ ก็เพื่อเจ้าของเป็นพระอรหันต์นั่นละ บางคนมันโอ้คือสิหวังสูงแท้ ระวังสูงเอียงเจ้าสิหวังหยังเอาชีวิตเจ้า ฮะ หวังต่ำหวังตกนรกบ่ หวังต่ำกะเนี่ย หวังกลางไม่หยัง ภพภูมิกลางมนุษย์เทวดาบ่ ไม่ได้แม้นหวังสูงหวังพ้นทุกข์มันหวังสูงอย่างเดี๋ยวนี้มันเพื่อว่าหวังสูงคนโง่แหละบ่หวังหวังนิพพานเนาะคนบ่ฮู้จักนิพพาน คนบ่ฮู้จักทุกข์คนยึดทุกข์อยู่คนโง่แหละคนยึดทุกข์ คนยึดพ้นทุกข์เขาก็ไปนิพพานตัวเขาจะปฏิบัติไปนิพพานแหละ ไม่เข้าใจเนี่ยนี้แหละ ยังยึดทุกข์อยู่ยังบ่เห็นนิพพานว่ามันเป็นสิ่งประเสริฐ พุทธเจ้าตรัสรู้มาเอาสีให้เฮาพ้นทุกข์เฮาบัดโอ้ย มีแต่ยึดปฏิบัติดับทุกข์ มีแต่ปฏิบัติเพื่อละกิเลสเจ้าของ คิดแต่ว่าพระอรหันต์เพิ่นมี อีหยังสูงส่งบ่สามารถเฮานี่โอ้ยพ้น น้อยค่าต่ำต้อย บ่สามารถปฏิบัติได้ผุดม่วงไปเนี่ยนะ โอ้ยมันบ่ได้เกี่ยวกับความรู้ทางโลกบ่ได้เกี่ยวกับ จนหรือรวย อยู่ที่ความเข้าใจในตัวตนนี้ ปัญญาดับทุกข์นะ มันเหมือนปัญญาทางโลกเขาเอามาโอดอ้างเดี๋ยวกูจบด็อกเตอร์มึงจบปอใดปอสี่ หลวงปู่จันทาไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้เพิ่นก็ยังเป็นพระอรหันต์ได้หลวงปู่หลวงตาเพิ่น นั่นแหละคือจิตของผู้ประเสริฐจิตของผู้ที่ควรกราบไหว้ แม้ไปกราบไหว้คนมีเงินมีทอง แม้ไปกราบไหว้พญานาคที่ดลบันดาลอีหยังคือเฮา มันโง่เนี่ย คือว่าแล้วโง่กว่าพญานาคเจ้าของมาเป็นคนแล้วพันยังสิไปกราบสัตว์เดรัจฉาน อ่อนวอนอยู่ มีสติปัญญาใคร่ครวญเอาตัวเองให้มันบ่ทุกข์ได้เพราะมาอาศัยคำสอนผู้รู้คือคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ดีบ่ ได้มาหู ความจริงและได้ได้เห็นความโง่เจ้าของแล้วก็ละแหละแม่ ความเห็นผิด เห็นเถอะมันก็นั่นแหละก็เกิดปัญญาล่ะ เห็นอย่างมันก็บ่มีเรื่องล่ะ เพราะมันบ่จะทุกข์บ่จะมีตัวตนบ่จะเกิด นี่คือทางนิพพาน มีจะเกิดมันจะเกิดมันก็นั่นแหละมันจะสุขกับสิ่งนั้นสุขกับสิ่งนี้ เฮ็ดบุญก็โอ้ยปรารถนาสวรรค์ ปรารถนานิพพาน <laughs> หนังคิดเอาหนังอ้อนวอนเอาบ่ อันบุญนี่ก็ว่าเฮ้ยบุญนี่สวยเฮ้ยเฮานี่ไปนิพพานเด้อบ่คิดเอาแน่นั้นบ่ มันคิดนิดๆเอาบ่ได้ได้ก็สิไปนิพพานการเฮ็ดบุญก็ต้องลงมือปฏิบัติต้องรู้จักเส้นทางต้อง เฮ็ดแนวใดมันจังสิ พ้นทุกข์ได้ อาศัยอย่างเจริญสติพิจารณาปัญญา ที่เฮาทุกข์นี่ก็ย้อนว่าปัญญายังน้อย ปัญญาอ่อนนั่นว่า เออ ร่างกายแก่แล้วแต่ปัญญานี่อ่อนบ่เออ เฒ่ามาแก่มา นึกว่าหูจักว่าสังขารเสื่อมไป แก่นี่แม่ปัญญาก็แก่ไป ร่างกายมันแก่เฒ่าไปแล้วก็เออปัญญาก็แก่ขึ้นมานะแม่เรียนรู้ชีวิตนะแม่ว่า โอ้ยอย่างยึดมั่นถือมั่นบ่ได้อีหลี เออหมู่เฮาผู้เฒ่าน้ำเดียวก็ตายกันหมดแหละ นี่ เออมันบ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าบ่มีไผครอบครองอีหยังได้อยู่ดอกในโลก มันยึดมั่นถือมั่นหยังสิไปหายไปสูญให้ไผสิไปทุกข์ให้มันโง่เฮ็ดหยังอันเดียว สอนเจ้าของแหละ ผู้พุทธทาสเพิ่นบอกว่ากูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ ฝึกแนวไหนบ่ให้เจ้าของเป็นทุกข์ บ่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์แม่นหรอวะ <laughs> สิไปเอาหยังใดดังใจซะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเขา ได้หยังมาพอดีหมดนี่มองแบบธรรมะนี่มันก็บ่ทุกข์แหละ นี่แหละเฮ็ดให้เจ้าของบ่ทุกข์ กูก็เลยบ่โง่เพราะกูบ่ทุกข์ <laughs> เพราะกูฉลาด มาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้านี่เด้อ แล้วก็กูนี่ก็บ่แม่นกูดอก ทำลายตัวตนทำลายตัวกูอุปทานขันธ์ ความเห็นว่าตัวเฮานี่แหละ แต่ว่านี่แหละมันต้องกำหนดมันต้องเอาใส่เหี้ยคือว่าล่ะ ใส่เหี้ยที่จะเรียนรู้ตัวตนแล้วทำลายตัวตน แล้วก็มันก็สิอยู่เหนือเหี้ยว่าเออการเมิดเหี้ยคือการเมิดตัวตนนั่นแหละ บ่มีตัวตนมามันก็บ่มีเหตุ มันก็บ่มีผลแหละ บ่มีผู้รับผลน่ะเด้กรรมสิส่งผลมาก็บ่มีผู้รับผลพระอรหันต์เออกรรมส่งผลมาอยู่แต่บ่มีผู้รับกรรม เพิ่นบ่ได้ทุกข์ โมคคัลลานะเถอะโจรทุกข์กระโดดตายเพิ่นบ่ได้มีแม้นผู้รับกรรมได้แต่โลกเขาก็เว้าหั่นล่ะเพิ่นรับกรรมแต่ตัวตนของพระอรหันต์บ่ได้มีบ่มีกูมารับ <laughs> ตายก็ตายไปแล้วแม้ร่างกายมัน ใจมันบ่มีความยึดว่าเฮาแหละไปนิพพานแหละ เห็นบ่เพิ่นเข้านิพพานพอแห้งแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเพิ่นสิมาทุกข์กับร่างกายเน่าๆอันนี้เฮ็ดหยัง มีแต่เฮานี่แหละโง่กันอยู่หลงกันอยู่ ยึดมันถือมันตัวตนกันอยู่เนี่ย ของกูอยู่อันนั้นของกูได้อันนี้ของกูได้อยู่ เออกูเจ็บกูป่วย เนี่ยมีแต่กูมีแต่กู อิหยังก็กูอิหยังก็กูนี่แหละทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่ <laughs> ทุกข์จังได๋กูโง่อยู่ เออ โลก ทุกข์ทั้งโลกในโลกนี้มาห่วมข่อยผู้เดียวอันนี้มันทุกข์ก็โง่ผู้เดียวก็ทุกข์ผู้เดียวแหละ พระอรหันต์เพิ่นบ่ได้ทุกข์นำแหละ <laughs> นี่แหละโลกทุกข์ในโลกนี้มาห่วมข่อยผู้เดียวเอามาห่วมมาห่วมก็เจ้าของมันทุกข์มันยึดว่ากูกูมันก็มาห่วมอยู่ในกูนี่แหละก็เอากูอ้อ เอาตัวตนอ้อกูก็บ่ทุกข์ตัว อืมนี่อย่างสิมาห่วม เพราะว่าตัวกูนี่มันคือที่อยู่ที่อยู่ของกิเลส คือรังของกิเลส เข้าใจบ่ นี่กูก็มีทุกข์อันนี้สังเกตบ้างแหละ มันสิบ่ทุกข์ได้ได สร้างหั่งให้กิเลสมันอยู่เนาะเอามามารูปกูก็สิเอาเสียงกูก็สิเอากูก็สิเสพผู้นั้นกูก็สร้างผู้นี้กูก็ชอบยึดยึดยึดอยู่เนี่ย มันบ่ทุกข์ได้ได มันมีตัวตนขึ้นมามันมีอุปทานขันธ์ บ่รู้อริยสัจบ่รู้เหตุของทุกข์ บ่รู้ทางพ้นทุกข์ นี่มันก็ต้องห่วม ในข่อยผู้เดียวนี่แหละมาห่วมข่อยผู้เดียวนี่แหละเออเออมันห่วมนั่นแหละห่วมในคนโง่แหละ <laughs> คนบ่โง่เขาบ่ได้มาห่วมบ่ได้เอากิเลสมาห่วมไว้อยู่ในใจเนาะ มีแต่เอาอ้อเอาอ้อ อีหยังของกูวะบ่มี สุขทุกข์กับไผบ่มีลูกกูก็บ่มีผัวกูก็บ่มีบ่มีหยังเป็นของของกูเด้ <laughs> มีปัญญานั่น เออ คำว่าบ่แม่นหยังบ่มีของกูมีแม่นว่า บ่ดูแลใส่ใจก็ดูแล เออ สงเคราะห์โผสงเคราะห์ลูกสงเคราะห์เมียเกี่ยวข้องกันก็ดูแลกันแต่หมายถึงใจนะบ่บ่ได้ยึดว่าเอามาเสพให้กูเป็นสุขเป็นทุกข์ ในใจนะ แต่ชีวิตดำเนินเป็นคนดีปกติซอยเหลือกันไปอย่างซอยอย่างกันได้นี่นี่นี่เฮ็ดตัวปกติ ไม่ได้แม่นเฮ็ดตัวแปลก พิสดาร ธรรมะมันเรื่องธรรมดา